สวัสดีแฟนเพจกบฏลูกหนังวันนี้ยังอยู่กับผมเหมือนเช่นเคยครับแบงค์กบฏลูกหนังวันนี้จะมาวิเคราะห์บอลประจำวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2566 แต่ก่อนที่จะไปรับฟังกันครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
ก่อนที่จะไปฟังวิเคราะห์บอลของวันนี้กันเรามาสรุปผลแนวทางเมื่อคืนที่ผมให้ไว้ในกลุ่ม VIP ต้องบอกว่าเต็มคาราเบลทั้ง 3 ตัว โดยเฉพาะหน้า YouTube ต้องบอกว่าเข้าเต็มๆนะครับทั้ง 3 ตัว ซึ่ง 3 ตัวนี้ผมคัดไว้ให้ในกลุ่ม VIP เรียบร้อย ต้องบอกว่าได้เต็มๆทั้ง 3 คู่สำหรับพี่ๆท่านไหนครับที่ฟังอยู่แล้วยังไม่ได้เข้ากลุ่ม VIP ดีๆแบบนี้ อย่าลืมแอดไลน์ครับได้ที่ @bank1686 หรือจะคลิกลิงก์ด้านล่างที่ผมปักหมุดไว้ให้ก็ได้ครับ
คู่แรกของวันนี้ผมขอหยิบบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคู่ระหว่าง AC มิลานเจอกับสเปอร์คู่นี้ราคาเปิดออกมาเป็นราคาต่อเสมอราคาสูงต่ำอยู่ที่ 2.25 สถิติทั้งคู่เจอกัน 4 นัดหลังสุดเป็นสเปอร์ที่ทำได้ดีกว่าพวกเขาชนะ 3 เกมเสมอแค่ 1 เกมส่วนทางด้านของฟอร์มเจ้าบ้านอย่างปีศาจแดงดำเอซีมิลาน 10 นัดหลังสุดของพวกเขาชนะ 2 เสมอ 3 แพ้ถึง 5 เกมส่วนทางด้านทีมไก่แจ้อย่างท็อตแนมฮอตสเปอร์ 10 นัดหลังสุดของพวกเขาชนะ 5 เสมอ 1 แพ้ 4 เกมนี้ต้องบอกว่าเป็นเกมที่สูสีมากๆของทั้งคู่เพราะผลงานของทั้งคู่ช่วงหลังๆต้องบอกว่าไม่ดีเอาซะเลยวัดไม่อะไรไม่ได้ผลงาน 50-50 มั่วซั่วหลงเหลงมากซึ่งดูจากราคาแล้วคู่นี้น่าจะออกเสมอแต่ถ้าให้ชี้ชัดครับผมให้เลือกเชียร์ติดตามได้ในกลุ่มถ้าใครอยากรู้ว่าผมให้ทิศทางหรือเชียร์ทีมไหนรบกวนครับแอดไลน์ได้ที่ @bank1686 หรือจะคลิกลิงก์ด้านล่างผมปักหมุดไว้ให้ก็ได้แนวทางคู่นี้ผมให้เฉพาะคนที่แอดไลน์มาแล้วก็เข้ามาเป็นสมาชิกกับครอบครัวเดียวกันกับผมรับรองว่า 100% ไม่มีพลาดคู่ที่ 2 เป็นคู่ระหว่างปารีสแซงต์แชร์กแมงเจอกับบาเยิร์นมิวนิกคู่นี้เปิดราคามาต้องบอกว่าเหมือนกันกับคู่แรกเลยคู่นี้ต่ออยู่ที่ต่อเสมอราคาสูงต่ำอยู่ที่ 3 ลูกสถิติพบกัน 6 นัดหลังสุดเป็นบาเยิร์นมิวนิกที่ทำได้ดีกว่าพวกเขาชนะ 4 แพ้แค่ 2 เกมฟอร์มการเล่น 10 นัดหลังสุดของปารีสต้องบอกว่าพวกเขาชนะ 6 เสมอ 1 แพ้ 3 ส่วนทางด้าน 10 นัดหลังสุดของบาเยิร์นมิวนิกพวกเขาชนะ 6 เสมอ 4 ไม่แพ้ใครเลยเกมนี้ต้องบอกเป็นอีกเกมหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะสูสีทีมหนึ่งได้โอกาสเล่นในบ้านแต่ว่าทำผลงานได้ไม่ค่อยดีใน ฤดูกาลนี้ส่วนอีกทีมหนึ่งบาเยิร์นถึงจะไม่แพ้แต่เห็นได้ชัดว่าเกมรุกของพวกเขาก็ไม่ได้เต็มประสิทธิภาพเหมือนปีก่อนๆดังนั้นแนวทางคู่นี้เหมือนเช่นเคยครับถ้าอยากรู้ว่าผมให้เชียร์ทีมไหนอย่าลืมครับแอดไลน์ได้ที่ @bank1686 หรือจะคลิกลิงก์ด้านล่างที่ผมปักหมุดไว้ให้ก็ได้ผมบอกให้กับเฉพาะสมาชิกนะครับเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันก่อนแล้วผมจะบอกให้เลยว่าควรเชียร์คู่ไหนทั้งสองคู่ผมให้เฉพาะคนที่แอดไลน์มาเท่านั้นนะครับแอดไลน์ได้ฟรีเลยแล้วทักมาหาผมได้เลยว่าผมเชียร์ทีมไหนถ้ายังไม่รู้ว่าต้องแอดไลน์อะไรแอดได้ที่ @bank1686 หรือจะคลิกลิงก์ด้านล่างที่ผมปักหมุดไว้ให้ก็ได้วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ